ตายได้เลยนะ อิงฟ้ากรี๊ดลั่นเจสซี่แรปเปอร์เกาหลีชื่อดังส่งข้อความหา ยังคงฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับอิงฟ้าวราหะเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ที่มีแฟนคลับชื่นชอบและคลั่งไคล้ทั่วประเทศ จนเกิดเป็นฉายาอิงฟ้ามหาชน ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม เพิ่งผ่านพ้นไปกับโชว์สุดอลังการใน The Grand Concert อิงฟ้ามหาชน สอง สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ จนแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม อี เอ็น จี เอฟ เอ ขีดล่างสอง เอ็น ดี Concert ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดมีเรื่องที่ทำให้สาวอิงฟ้าถึงกับกรี๊ดสนั่นเลยทีเดียว เมื่อเจ้าตัวได้รับข้อความจากเจสซี่ แรปเปอร์สาวชาวเกาหลีชื่อดังเจ้าของเพลงฮิตซูมที่มียอดวิวเกือบ สองร้อย ล้านวิวผ่านทาง ดี เอ็ม อินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า Love you performance แปลว่า ฉันชอบในการแสดงของคุณ โดยอิงฟ้าได้เขียนข้อความกำกับไว้ว่า ฮือ ตายได้เลยนะ จริงๆ อยากร้องไห้ และ โอ เอ็ม จี I love you Jessie Your messages give me encouragement to improve myself. Thank you very much. Love you แปลว่า โอ้ my god ฉันรักคุณเจสซี่ข้อความของคุณทำให้ฉันมีกำลังใจที่จะปรับปรุงตัวเอง ขอบคุณมากๆ